สวัสดีค่ะ จากบ้านไร่วังพยอมค่ะ เดี๋ยววันนี้จะพาเพื่อนๆมาตัดหญ้านะคะ อันนี้เป็นหญ้า เขาเรียกว่าหญ้าเตี้ยนะคะ คือเพิ่งตัดไปได้ประมาณครึ่งเดือนนะคะ เขาก็จะได้ประมาณนี้นะคะ เราจะใช้ใบพัดนะคะ จากเคยใช้ใบพัดประมาณ 12 นิ้ว ตอนนี้จะเพิ่มเป็น 14 นิ้วนะคะ เดี๋ยวไปดูกันค่ะ อันนี้จะเป็นใบพัด 12 นิ้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาเปลี่ยนนะคะ แล้วก็อันนี้โดนหินจนงอนแล้วนะคะ เราจะต้องไป ดัดนะคะ ดัดให้ตรงแล้วก็ เจียให้คมนะคะ ถึงจะใช้ได้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาเปลี่ยนกันนะคะ เปลี่ยนจากใบ 12 นิ้วเป็น 14 นิ้วนะคะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ ลักษณะแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นการไขนะคะ ไขเอาใบเดิม ที่ ไม่คมแล้วออกนะคะ เราก็จะมาเปลี่ยนใช้ใบใหม่นะคะ อาจจะมีเศษ หญ้าบ้างนะคะ ติด ในนี้ ถ้าไม่มีก็ดีไป ถ้ามีเราก็จะเอาออกนะคะ ในช่วงตรงนี้ ส่วน การอัดจระบีก็ เราจะทำไว้ก่อนนะคะ ก็คือใส่ไปครั้งหนึ่งก็จะใช้ได้นานนะคะ พอเราตัดครั้งหนึ่งก็ประมาณแค่ชั่วโมง2 ชั่วโมง จระบีที่เราอัดไว้ก็จะยังไม่หมดนะคะ แล้วก็จะเปลี่ยนมาใส่ใบ14 นิ้วนะคะ เพื่อหน้าตัดของเราจะได้กว้างขึ้นนะคะ ก็จะรวดเร็วขึ้น บางคนเขาก็จะถนัดใช้ใบจักนะคะ แต่ใบจัก ถ้าตัดหญ้านี้จะได้ช้ามาก เสียเวลานะคะ แต่ถ้าเป็นใบจักนี้ต้องตัดต้นไม้นะคะ ต้นกระถิน หรือว่าต้นไม้อื่นที่ขึ้นนะคะ อันนี้เราก็ใส่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปตัดกันนะคะ ก่อนใช้เครื่องมือเครื่องจักรกลเครื่องยนต์เล็กใหญ่นะคะ ควร ตรวจตราทุกอย่างให้เรียบร้อยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นน้ำมัน เป็นการ อัดจระบีซี่ที่จะต้องดูว่าลูกปืนข้อเหวี่ยง ข้อเหวี่ยงนั้นๆ เรียบร้อยดีหรือเปล่านะคะ ว้าว วันนี้เป็นไงเนาะ การตัดหญ้าทุกครั้งนะคะต้อง save ตัวเองให้ได้มาตรฐานเลยนะคะ คือโดนหินโดนเศษไม้นะคะ ที่จะทำให้เราปลอดภัยนะคะ ก็ จะใช้เป็นแบบนี้นะคะเป็นผ้ากันเปื้อนผ้าหนังจะทำด้วยหนังหรือจะทำด้วย กระสอบปุ๋ยก็ได้นะคะให้หนาเข้าไว้นะคะ แล้วก็ กางเกงที่เรานุ่ง ถ้าทางให้ดีก็คือนุ่งกางเกงวอร์มนะคะ หรือว่ากางเกงยีนก็ได้นะคะนุ่งสองชั้นนะคะ เพื่อเศษหินเศษดินถ้าโดนเราจะ ไม่เป็นอันตรายนะคะ เสื้อใส่เสื้อแขนยาวสองชั้น หรือว่าใส่เสื้อหนาๆเป็นเสื้อ ที่เขาเรียกว่าเสื้อคลุมไว้ใส่ไปไหนมาไหนก็ดีนะคะคือตัวเขาจะได้ใหญ่จะได้พอง ทำให้การโดนเศษหินโดดเศษดินนั้นจะไม่เป็นอันตรายนะคะ ใส่ถุงมือใส่แว่นโพกหน้าให้เรียบร้อยนะคะ เพื่อความปลอดภัยนะคะเพราะมีเพื่อนของบ้านพยอมนะคะตัดเหมือนกัน แต่ความประมาท ไม่ใส่แว่นตานะคะ เศษหินกระเด็นโดนตา ปักเดียว ส่งโรงพยาบาลทันทีนะคะตอนนี้ก็กลายเป็นผู้พิการทางตานะคะ ไปหนึ่งข้างนะคะ เดี๋ยวเราก็จะตัดหญ้ากันนะคะเราจะใส่ถุงมือนะคะ ป้องกันอันตรายทุกอย่างนะคะ เราจะตัดแค่ เวลาระยะเวลาสั้นๆนะคะนี่ค่ะ ก็จะเตียนโล่งไปหมดเลยนะคะนี่ค่ะ นี่ค่ะ เราก็จะเตียนไปหมดเลยนะคะ การใช้ ถ้าหญ้าสูงแค่ประมาณเข่า เราสามารถที่จะใช้ใบ14 นิ้วนะคะ จะกวาดกว้างแล้วก็เตียนละเอียดเหมือนกันนะคะนี่ค่ะ ก็จะเตียนแป๊บเดียวนะคะใช้เวลาไม่นาน เราจะได้เนื้องานเยอะนะคะ ส่วนตรงนี้ก็เป็นปุ๋ยคอกของบ้านไร่วังพยอมนะคะก็เหลือไม่กี่กระสอบนะคะ สั่งมาทั้งหมดเลย50กระสอบนะคะจากฟาร์มโคนมขุนเป็นความโคขุนนะคะนี่ค่ะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ กระสอบแตกไม่เป็นไรนะคะเดี๋ยวเราก็ต้องกวาดใช้จนหมดนะคะ วันนี้ก็พาเพื่อนๆมาตัดหญ้าแล้วก็มาเช็คเครื่องก่อนตัดหญ้านะคะเพียงแค่นี้ก่อนนะคะวันนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ้านไร่ของพยอมทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ